ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม LLama Splash ปาร์ตี้เกม Racing สุดมัน วิธีการเล่นเกมนี้เล่นได้ตั้งแต่ สองถึงหก คน ระยะเวลาในการเล่นประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบห้า นาที เริ่มด้วยการกางกระดาน วางโทเค็นลามะทั้ง สี่ ตัวไว้ที่จุดเริ่มต้น แจกการ์ดเป้าหมายให้ผู้เล่นคนละ สาม ใบ และเลือกเก็บไว้ สอง ใบ แต่ละคนจะมีการ์ดเป้าหมายไม่เหมือนกันนะ วางกองจั่วการ์ดเป้าหมายไว้ที่ปลายเส้นชัย แล้วแจกการ์ด action ให้ผู้เล่นคนละ สาม ใบ วางกองจั่วไว้กลางโต๊ะ ในแต่ละรอบผู้เล่นจะได้ทอยลูกเต๋าแล้วเลือกขยับลามะสีที่ต้องการตามแต้มที่ออก เสร็จแล้ววาง cube ลงบนลามะ ผู้เล่นถัดไปจะไม่สามารถทอยลูกเต๋าเพื่อขยับตัวนี้ได้ และนี่คือจุดพลิกเกม การ์ด action จะช่วยให้คุณพลิกสถานการณ์ได้ การ์ด action จะมีทั้งหมด แปด ประเภท การ์ดเคลื่อนที่เฉพาะสี เคลื่อนที่ลามะตามสีในการ์ด เช่น สีเขียวเดินหน้า หนึ่ง ช่อง สีแดงถอยหลัง หนึ่ง ช่อง การ์ดเคลื่อนที่ หนึ่ง ตัว ทอยลูกเต๋าแล้วเลือกลามะ หนึ่ง ตัว เดินตามหน้าเต๋า อย่าลืมย้ายโทเค็น cube ด้วยนะ การ์ดเคลื่อนที่เดินหน้าทุกตัว ลามะทุกตัวเดินหน้าตามหน้าเต๋า การ์ดเคลื่อนที่ถอยหลังทุกตัว ลามะทุกตัวถอยหลังตามหน้าเต๋า การ์ดสลับตำแหน่งจะสลับตำแหน่งของลามะที่อยู่ใกล้กัน เช่น หนึ่ง กับ สอง แต่จะสลับ หนึ่ง กับ สาม หรือ หนึ่ง กับ สี่ ไม่ได้นะ การ์ดตัวหลังสุดเดินหน้าเต็ม speed จะเดินหน้าตามจำนวนช่องที่เขียนไว้ การ์ดช้าก่อนไอ้น้อง ลามะหน้าสุดถอยหลังตามจำนวนช่องที่เขียนไว้ การ์ด action เปลี่ยนการ์ดเป้าหมาย ทิ้งการ์ดเป้าหมายที่ไม่ต้องการ หนึ่ง ใบ แล้วหยิบการ์ด สอง ใบจากกองจั่ว เลือกเก็บ หนึ่ง ใบ กรณีพิเศษสำหรับการใช้การ์ด action หากลามะอยู่ช่องเดียวกัน ผู้เล่นสามารถเลือกตัวใดตัวหนึ่ง ให้ได้รับผลของ action นั้นๆ เมื่อเล่นการ์ด action แล้วจั่วการ์ดขึ้นมือให้ครบ สาม ใบ หรือหากไม่ต้องการใช้การ์ดให้ผ่าน turn ทิ้งการ์ดและจั่วใหม่ เมื่อลามะ สาม ตัวเข้าเส้นชัย ให้เปิดการ์ดเป้าหมายของทุกคนและนับคะแนนกัน โดยหากสีลามะและตำแหน่งตรงกับการ์ดเป้าหมาย ก็จะได้รับคะแนนไป ถ้าถูกทุกตำแหน่งจะได้โบนัสเพิ่มอีก สอง คะแนน ใช้โทเค็นนับคะแนน ขยับนับคะแนนตามหมายเลขข้างสนาม เล่นทั้งหมด สาม รอบ ใครคะแนนมากสุดเป็นผู้ชนะ และนี่คือทั้งหมดของ LLama Splash